นี่ไงพระจันทร์โอ้ต้องให้มันไหลจนแบบหล่นลงมา แต่ถ้าเราได้กรอบ อุ้ย เฮ้ยต่อเนื่อง ไม่อยู่ในเกมใหม่นะชื่อว่าเกม Dragon Tiger นะเป็นเกมที่มาใหม่ใน arcade นะครับจำนวนที่ สองหมื่น บาทก็ จะมาจัดสักหน่อยนะครับ ก็จะเป็นไปเลยตาละเออ สี่สิบ สี่สิบไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูตารางการจ่ายก่อน ตารางการจ่ายดูตรงไหนอ่ะ เออ เดี๋ยวนะ นี่โอเคโอ้ย เกมแจ็คพอตปะนี่ อืม ตรง scatter จะเป็นพระจันทร์ ฟีเจอร์ต่างๆโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่า สองหมื่น บาทเนี่ยจะรอดไหมก็จะเปิดเทอร์โบไปเลยแล้วกันนะครับ อืม แนวไหล เกมแนวไหลว่ะ หลายคนอาจจะชอบนะทุนน้อยๆอุ้ยอะไร เอาว่ะสู้กันแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคูณพันรออยู่เฮ้ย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 ร้อยร้อยร้อยสิบไอเวท เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้น่าจะดีนะ free spin เหรอ อ้าว free spin ยี่สิบครั้งครับผม ว่าละ เห็นมันอยู่สามอันเนี่ยมันน่าจะแลโอเค โอ้ขยายขยาย อ๋อหอลูกตามังกรครับ ยี่สิบครั้งจะได้อะไรไหมเราต้องได้ในวงที่มันเป็นลูกตาเว้ยมันถึงจะมีอะไรพิเศษใช่ไหม เนี่ย ปึ๊บกลายเป็นเฮ้ย เอาเรื่อง อ๋อ ถ้าเราได้ในวงอ่ะมันจะจ่ายเราเป็นแบบ มีตัวออกมาช่วยเราเว้ย โอ้โหเฮ้ยเหลือสิบทีจัดหน่อยเพื่อนรักอือหือ ขยายนู้นทีตั้งนี้ที อันนี้เราได้ของมังกรนะยังไม่ได้ของเสือ นี่ไงมาแล้ว โอ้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 โหเก้าร้อย เอาเรื่อง ต้มมาพันหนึ่งเลยว่ะเป็นสี่สิบบาทนะนี่ เหลือห้าหมุนครับ เฮ้ยเนี่ยเราต้องได้ลูกตาเข้ามาในนี้ ลูกตานั่นไงข้างบน โอ้โห จึ๊บสุดท้ายแล้วจบนะครับได้พันเก้านะ อ่ะ มาไวจัดจัดว่ะ โอเค ก็จะเบ็ดไปต่อเลยแล้วกันนะครับ อืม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  มาอย่างนี้ผมเพิ่ม bet เป็นเอ่อเพิ่มเลยดีกว่า เดี๋ยวนะเพิ่ม bet ตรงไหนนี่แปดสิบแล้วกันนะครับโอเค ลุย ไป ต้องให้พระจันทร์มันอยู่ไอ้ข้างล่างเห็นปะที่มันเป็นวงกลมอ่ะ นั่นอะ เราถึงจะเข้านะ ให้พระจันทร์มันหล่นไปตรงนั้น แล้วมันจะไฟกันเว้ย ไหลวะ นี่ไงพระจันทร์โอ้ต้องให้มันไหลจนแบบหล่นลงมา แต่ถ้าเราได้กรอบ อุ้ย อุ้ยต่อเนื่อง เฮ้ย อ๋อเฮียอะไรวะเนี่ย เอ้ามาอีกแล้ว โอ้เลิก เช็ด โด อ๋อแปดแปดสิบไหลที่เดียวเสียวเลยครับผม สองหมื่นนะ บ้าแล้วเกมใหม่นะเขตนะครับผม Dragon Tiger นะ โอ้โห เช็ดโดท่านผู้ชมเอาเรื่องนะ อ๋อ ผมจะ bet ให้เหลือสี่หมื่นเป๊ะแล้วกันนะครับ ยังไม่ถึงไหนเลยว่ะเอาเรื่องว่ะ แล้วคือเมื่อกี้เราได้แถวยาวไง แล้วมันหล่นมารัวๆเลยลูกตา ก็คือถ้าลูกตาหล่นมาใน feature ของมันที่เป็นกรอบๆเราก็จะได้กลายเป็นวายตัวใหญ่ตามกรอบนะ มาได้สองที จบ อ๋อ วัด เกมใหม่เอาเรื่องจังอะ โอ้โห Dragon Tiger ว่ะ โอ้ยล่วงโอ้โหล่วงมาสามเก้า เอาขึ้นไปก่อน เป็ดลืมดูเลย โอเคได้วายตัวเล็ก เนี่ยตัวเล็กเห็นปะ เอาเรื่องว่ะเกมเนี้ยชอบว่ะ สนุกดี ไปครับ เอา เนี่ยถ้ากรอบเราใหญ่แล้วมันเป็นลูกตาหล่นลงมา มันจะได้เป็นสัญลักษณ์นั้นทั้งกระดานเลยเว้ย นี่เป็นสี่สิบนะครับ เชี่ยเอาเรื่องจังวะ เอาเรื่องจังอะฮะ เอาจังอะ เนี่ยกันวายเนี่ยปุ๊บตัวใหญ่เนี่ย สามร้อยครับ มาอีกแล้วดูดิปุ๊บกลายเป็นวายอีกอือไม่ เอาเรื่องปะล่ะ เชียร์เจอเกมแตกดีเกมใหม่แล้วว่ะ ในที่สุดเราก็เจอ อ๋อพอเลยครับขึ้นมาสี่หมื่นได้ละ อ่าก็ ประมาณนี้เลยนะครับมีมาสองหมื่นบาทนะ Dragon Tiger ในเขตนะครับ ใครที่อยากจะลองเนี่ย ก็มาลองดูกันได้นะผมว่าไม่เอาเรื่องอยู่ว่ะ